คุณผู้ชมคะในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ใกล้จะถึงนี้นะคะจะมีการรวมตัวกันของบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใหม่หรือว่า MAI นั่นเองนะคะสำหรับ MAI Forum สองพันสิบห้า นะคะจะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะคะช่วงนี้เรานั่งอยู่กับทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ MAI คุณประพันธ์เจริญประวัติค่ะคุณประพันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่วันนี้มานั่งคุยในรายการกับเรานะครับทางด้านของคุณสุเมธ
ค่ะ
เลอสุมิตรกุลนะครับนายกสมาคมตลาดหลักทรัพย์ MAI ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ต้องพูดถึงความสำคัญของตลาดหลักทรัพย์ เอ็มเอ
ครับ
ไอ ก่อนนะคะตอนนี้เป็นยังไงคะมีบริษัทจดทะเบียนขนาดไหน
อืม
Market Cap เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้บริษัทใน MAI ณวันนี้นะครับมี
ค่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่ บริษัท
อืม
โอ้
Market Cap ก็ สี่แสนล้าน
ครับ
ค่ะ
นะครับเราเปิดมาเป็นปีที่ สิบหก นะครับก็เป็นแหล่งระดมทุนให้กับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
รวม สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการระดมทุนไปแล้วประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ
อืมค่ะทั้ง ไอ พี โอ ด้วยแล้วก็ระดมทุนเพิ่มเติมด้วยแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับอันนี้ ไอ พี โอ ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้าน แล้วก็ระดม
ค่ะ
ครับ
ทุนเพิ่มเติมอีก สามหมื่นหกพัน ล้านซึ่งอันนี้เป็นการบอกว่าไม่ใช่เข้ามาแล้วอยู่กับที่แต่เข้ามาแล้วเติบโตเพราะมีการใช้เงินทุนเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าดูจากบรรยากาศในเรื่องของการเติบโตโดยเฉพาะตลาด MAI ถือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดไหมครับคุณประพันธ์ครับเพราะว่าอย่างปีที่แล้วนี่แอบเห็นหลายตัวนะครับ ไอ พี โอ ที่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ MAI ด้วยฮะ
ครับต้องเรียนว่าจริงๆเป็นธรรมชาติของบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเพราะว่าจริงๆต้องต้องบอกว่าธรรมชาติของเราเนี่ยก็คือว่ายอดขายไม่สูงนะครับกำไรก็ไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าการเติบโตของยอดขายและกำไรเนี่ยสามารถทำได้มากนะก็เลยเป็นธรรมชาติที่มีการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะมาทางคุณสุเมธบ้างนะคะสำหรับ
ครับ
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์ MAI บริษัทจดทะเบียนที่เข้ามาเป็นยังไงคะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนคะในช่วงที่ผ่านมา
คือต้องบอกนะครับว่าถ้าก่อนที่จะเข้าตลาดเนี่ยเขาเหล่านั้นเนี่ยก็เป็น เอส เอ็ม อี ธรรมดา
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่พอหลังจากเข้ามาเนี่ยอย่างที่ว่าคือก็คือมีการปรับปรุงธุรกิจของตัวเองนะฮะแล้วก็เงินระดมเงินทุนได้เงินทุนที่ได้มาก็ไปลงทุนเพิ่ม
ครับ
ก็มีการจ้างงานเพิ่มนะครับก็ทำให้เขาแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีความคิดที่อยากจะขยายธุรกิจตลอด
ครับ
นะเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกนะผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาซื้อลงทุนแล้วเนี่ยเขาก็หวังว่าบริษัทนั้นต้องเติบต้องมีการเติบโต
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาส่วนมากก็ไม่ผิดหวังฮะเท่าที่ดูเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ต้องเห็นได้ว่า
ความน่าสนใจอีกอันหนึ่งที่ผมจะเรียนก็คือว่าบริษัทจดทะเบียน
ค่ะ
MAI เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่ บริษัทเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นทั้งเจ้าของเป็นทั้งผู้บริหารด้วยเนี่ย
อืม
ก็จะมีความใกล้ชิดกันนะครับแล้วเราได้พี่สุเมธเนี่ยครับมาเป็นนายกสมาคม
ครับ
เอ็มเอ
ค่ะ
ไอ เอ เนี่ยทำให้สมาชิกยิ่งบอกว่ายิ่งรวมพลังกันนะยิ่งสนิทกันนะครับเหมือนเป็นครอบครัว
ครับ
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 อืมเหมือน
นะครับ
ครับ
เป็นครอบครัวเขาบอกว่าจริงๆแล้วหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม ไอ เนี่ยต้องยอมรับว่าคือมีการโตมาจาก เอส เอ็ม อี ก่อนเพราะฉะนั้น
ครับ
ใช่
คือเพดานของการโตเนี่ยมันจะมีแบบว่าระดับที่โตมากๆเลยเมื่อเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม ไอ เป็นเพราะอะไรอะคะ
ก็อย่างอย่างที่เรียนครับว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ย จากที่เงินทุนน้อยนะครับ
ค่ะ
กู้แบงก์ก็ต้องค้ำประกันส่วนตัวต้องมีหลักประกันอันนี้ไม่ต้องนะพอ
ครับ
ค่ะ
เข้ามาปุ๊บเนี่ย ค้ำประกันส่วนตัวเนี่ยเอาออกนะฮะหลักประกันอาจจะลดลงมีกู้คลีนโลนได้แล้วยังมีเงินจาก
ครับ
ไอ พี โอ เพราะฉะนั้นเรียกว่าในกระเป๋าเนี่ยมีเงินนะครับแล้วภาพลักษณ์ก็ดีขึ้นเพราะว่าทุกคนให้ความยอมรับ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับพอทุกคนยอมรับแล้วเนี่ย ทำธุรกิจไปก็จะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาเยอะๆนะโอกาสทางธุรกิจเข้ามาก็จะทำให้มีการเติบโตค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นจะเป็นธรรมชาติของ
ครับ ครับ
เอ็ม ไอ ที่มีการเติบโตค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่ธรรมชาติเราก็จะมี volatility ก็คือมีความอ่อนไหวกับภาวะเศรษฐกิจการเมืองพอสมควรมันหุ้น
ครับ
เอ็ม ไอจะแกว่งมากนิดหนึ่งนะครับขึ้นก็ขึ้นสูงลงก็อาจจะลงเยอะนิดหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีก
ถามทั้งสองท่านถึง
อีกอ่าอีก
ครับเชิญครับคุณ
เชิญ
ประการ
สุเมธครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าเอ็มเอ่อพวกที่เป็นบริษัทที่กำลังจะเข้าตลาดเนี่ยส่วนมากมักจะมีผลประกอบการที่ดีอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีความคิดที่อยากจะขยายธุรกิจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเออระดมทุนนี่อย่างที่พี่ประพันธ์บอกนะครับว่าจะต้องไปเอาเงินกับแบงก์อะไรพวกนี้นะซึ่งทำให้
ครับ
อืม
เขารู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรค
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นเขามองเห็นว่าถ้าเราลงทุนแล้วเราได้เงินเข้ามาเขาก็สามารถที่จะลงทุนได้เลยฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็เตรียมตัวที่อยากจะเติบโตอยู่แล้ว
ค่ะ อยากจะเติบโตอยู่
ครับ
นะครับก็พอเข้ามาแล้วก็เลยเติบโต
แล้ว
ครับ
แล้วก็เดินตามแผนธุรกิจไปแบบนั้นค่ะอุตสาหกรรมไหนบ้างคะสำหรับตลาดหลักทรัพย์ใหม่ๆที่ตอนนี้เนี่ยมีอัตราการขยับเข้ามาเพิ่มขึ้นเห็นมีหลายอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามาอาหารอาหาร
ก็เป็นอย่างนั้นครับ ครับใช่ ถูกต้อง
เออไอศครีมอะไรก็
ครับ
ครับ
นวัตกรรม
จะเข้ามา
กำลัง
เดี๋ยวนี้ก็แบบ
ด้วย
จะบอกว่ากำลังจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคือ
เข้ามาหมดเลยนะ
เอ็ม เอ ไอ เนี่ยเป็นตลาด เอส เอ็ม อี ซึ่งมีหลากหลายของธุรกิจรวมกัน
ครับ
อะไรบ้างคะ
บางคนอาจจะคิดไปถึงนะว่า
ค่ะ
คือคือคือผมเรียนอย่างเงี้ยเดิน
เวลานี้เนี่ยทำอ่ะ
ค่ะ
ทำ
ทำฟัน
ปกติเนี่ยฮะ
ฮะ
เราจะมีอุตสาหกรรมหลักก็คือบริการ
บริการ
แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมที่
ครับ
ค่ะกลุ่มอุตสาหกรรม
เป็นธุรกิจหลักในเอ็มเอไอ
ที่เราจะนึกหลักๆใหญ่ๆที่คิดว่าน่าจะ
ที่
ค่ะ
เข้ามา
ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ตอนนี้จะมีโมเดลธุรกิจใหม่ๆที่น่าสนใจ
ใหม่
ใช่
อย่าง เอส เอ็ม อี อย่างเช่น <clears throat> เราไม่เคยคิดว่าสปาจะเข้าตลาดได้
ๆอ่
อ๋อ
อืม
นะฮะสปาสิบสาม
า
สาขามูลค่าตลาดพันล้านวันไอ
ค่ะ
ครับ
พีโอ
ครับ
วันนี้ สองพัน ล้าน
ครับ
อืม
คลินิกหมอ
ทำฟัน
อ่าคุณ
ฟัน
ทำวันค่ะมีอะไรอีกคะ
สุเมธแอล ดีซี
ยี่แอลดีซี
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ยี่สิบ สาขา
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกคะที่ที่จะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาในตลาด
อ่า
ผมคิดว่า
ที่ดูแล้วมีทิศทางแนวโน้มที่แบบ
เอ็ม ไอ
ไลฟ์
ยัง
แปลก
สไตล์
ฮะ
ๆอ๋อ
จะเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ๆที่เป็นไลฟ์สไตล์เนี่ยจะเห็นนะฮะ
อืม
ครับ
ร้านเบเกอรี่อย่าง After You จะเข้า
อ่า
อ๋อ
ร้านเบเกอรี่ก็จะเข้ากับเขาด้วย
ตลาดนะครับ
อ่า
อืม
ครับ
เราจะมีธุรกิจเกี่ยวกับกีฬานะครับ
ยัง
ค่ะ
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลกอล์ฟ
อืม
มวย
ค่ะ
ครับ
จะเข้าตลาดมาอันนี้ก็คือโมเดลธุรกิจใหม่ๆนะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วผมมองว่าอีกห้าปีสิบปีเราจะเห็นธุรกิจของคนรุ่นใหม่ที่เป็นเทคโนโลยีสตาร์ทอัพนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อย่างพวก Facebook หรือ Google เนี่ยเราจะมีแบบเนี้ยที่ทำแอปพลิเคชันในเมืองไทยเนี่ย
เป็นพวกเว็บไซต์
ใช่เข้ามาในห้าปีเนี่ยผมคิดว่าจะมีแล้วตอนนี้เรามี
ค่ะ
Ookbee นะหนังสือ อีบุ๊ก
อ๋อโอ
อ๋อกำลังจะเข้าด้วย
เนี่ยนะ
บี
เหรอคะ
กำลังเตรียมตัวอยู่เหมือน
โอ้โ
อ๋อ
กันครับ
ห
โอ้คุณคุณสุเมธคะมีอะไรจะเสริมไหมคะสำหรับเรื่องของธุรกิจ
อย่างอย่างผมกำลัง
ครับ
ต่าง
จะบอกว่าเครื่องเติมเงินเนี่ยนะที่วางอยู่ตาม ทั่วๆไปเนี่ย
ๆค่ะ
เอาไปเติมเงินเนี่ยนะแค่เติมเงินอย่างเดียวก็เข้าตลาดแล้ว
โอ
F Smart
เอ็ม เอ ไอ
้
ไหมฮะ
ครับครับครับ
ฟอสมา
ใช่ไหม For Smart
ครับ
<laughs>
ใช่ไหมฮะ
ฮะก็บุญเติม
ค่ะ
อ๋อครับ
ฮะคือแบบว่าเติมเงินแล้วเนี่ยนะก็สามารถที่จะคือไม่จำเป็นที่บอกว่าจะต้องเข้าเซเว่นอีเลฟเว่
ค่ะ
ครับ
นไปทำอะไรเสมอไปคือบางคนบริษัทเอ่อเอ่อแม่หมายถึงว่าประชาชนเนี่ยนะฮะที่มีเงินน้อยอะไรเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเติมเงินได้ตลอดให้
อืม
ค่ะ
สะดวกขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
คือแทบจะมองว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจเกือบจะธุรกิจที่ เรียกว่าคาดไม่ถึงด้วยซ้ำกำลังจะเข้าตลาด
ใช่
ฉะนั้นถ้าดูจากมุม
ใช่
ค่ะ
มองแบบนี้ ความคิดสำหรับผู้ประกอบการกับการเข้ามาอยู่ในตลาดเดี๋ยวนี้ถือว่าเปลี่ยนไปแล้วไหมครับ
เปลี่ยนไปเยอะเลยฮะอย่างอย่างผมเรียกผมปีนี้ทำงานครบรอบสิบปีที่
เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
ตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เนี่ย
ค่ะ
อ่า
สมัยก่อนเราต้องออกไปชวนนะครับแล้วเขาก็ยังมีความสงสัยทุกวันนี้
ว่าเอ๊ะเข้าทำไม
โทรโทรเข้ามาหา
อยากเข้า
อ่า
นะครับมีลูกค้าอยากเข้ามา
มาระดมทุน
เออ
ระดมทุนนะครับ
ค่ะ
อ่า
ผมผมเรียกว่าตลาดเปลี่ยนไปแบบผมคือว่าตรงนี้คือตลาด
ครับ
เอ็ม เอ ไอ ได้รับการยอมรับจากผู้ประกอบการที่สนใจเข้าจดทะเบียนรวมทั้งนักลงทุนที่เข้ามาซื้อขายวันหนึ่งตอนนี้เฉลี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สามพัน สี่พัน ล้านต่อวัน
ค่ะ
โอ้โห
นะครับ
เฉพาะ เอ็ม เอ ไอ อย่างเดียว
อัตราของการเข้ามาของบริษัท เอส เอ็ม อี ที่เข้ามาอยู่ใน เอ็ม ไอ เนี่ยโตมากเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ข้อดีอะไรบ้างคะที่ เอส เอ็ม อี ทางบ้านที่มีงบการเงินที่แข็งแกร่งมีขนาดของธุรกิจที่ใหญ่พอที่จะเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยจะต้องรีบเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาใน เอ็ม เอ ไอ เลย มันมีสิทธิพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
ครับคือคือต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่า ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของ generation ที่อีก generation หนึ่งที่เป็นคนของคนรุ่นใหม่
ครับ
นะฮะซึ่งอาจจะคุณพ่ออาจจะอายุมากแล้วนะฮะแล้วก็มีลูกไปเรียนหนังสือต่างประเทศมาแล้วก็ตอนนี้เติบโตขึ้นมาที่อยากจะมากู้มาทำกิจการต่อเนื่องจากคุณพ่อ
ค่ะ อืม ซึ่งก็ต้องต่อยอดเงินทุน
ดังนั้นความคิดใหม่ๆเนี่ยนะของคนหนุ่มสาวเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือคิดว่ามันจะต้องทำอะไรให้มันถูกต้อง
ครับ อืม
เรามี code of conduct ที่ดีมีซีจีที่ดีมีบัญชีที่ถูกต้องนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเข้าเข้าอยู่ในลูปลู่ลู่ทางที่ดีซึ่งเขาเหล่านั้นเนี่ยเพื่อมองอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือเรา เอ็ม เอ ไอ ของเราเนี่ยได้เขาเหล่านั้นเข้ามาเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นการที่จะทำให้โดยรวมเนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะคิดอะไรก็พูดภาษาเดียวกัน
ครับ
นะฮะเป็นแบบนั้น
เสริมเสริมที่สุดแม่ก็คือว่าการเข้า
ค่ะ
เอ็ม เอ ไอ เนี่ยข้อดีก็คือผมสรุปสั้นๆ
ค่ะ
คือมีโอกาสที่จะเติบโต
หนึ่งเติบโต
ครับ
อย่างมีคุณภาพ
อย่างมีคุณภาพ
อันนี้ผมว่านั่นก็คือ
อ่านั่น
อันนี้หัวใจ
บท
นั่นคือ
สำคัญ
สรุปเลย
นั่นคือ key
เลยนะ
จบ
นั่นนั่นคือ
เจาะตอบ
บทสรุป
keyword
โจทย์ทุกอย่าง
เลย
นั่นคือ keyword
เลยทีนี้มาถึงงาน เอ็ม ไอ Forum สองพันสิบห้า
ครับ เอ็ม เอ Forum
ฮะ
บ้าง ปีนี้เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจัดเป็นครั้งแรกเพื่อฉลองครบรอบสิบห้าปี
ครับ
ค่ะ
โดยไม่ได้แผนว่าจะจัดต่อแต่ว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากนะฮะ
ดีมาก
มีนักลงทุนวันนั้นนะวันเดียวมีงานของเรางานเดียวที่ศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยนักลงทุนเกือบ ห้าพัน คนที่เข้ามาในงานแล้วถามผู้บริหารที่มาออกบูธก็ทุกคน
ครับ
happy อยากจัดต่อ
ครับ
ปีนี้เราก็เลยจัดนะครับแล้วก็มีความร่วมมือจากผู้บริหารใน เอ็ม เอ ไอ ซึ่งบอกว่าต้องสมาบอกว่าสมาคมเข้มแข็งมากมีเก้าสิบบริษัท
ครับ
ที่มันออกบูธเห
โอ้โห
ที่จะมาออก
รอคะ
จากหนึ่ง
บูธ
โอ
ร้อยสิบสี่
้
จากสอง
ถูกไหมฮะ
ตอนนั้นสิบสี่
ร้อยสิบสี่คือแปดสิบ
ค่ะ
โอ้
เปอร์เซ็นต์
แปด
โห
นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนและอีกเสน่ห์อย่างนึงคือว่า
เปอร์เซ็นต์
ซี อี โอ หรือเจ้าของเนี่ยจะมาอยู่ที่บูธเอง
มาเองเลย
ในเองครับ
ถามเองตอบเอ้ง
โอ
ทำเอง
ทุกอย่างถูก
อย่างนี้
เราเอง
ไหมครับ
เพราะฉะนั้น
นักลงทุนที่อยากจะเข้าถึงแหล่งข้อมูลนี้ต้อง
ฮะ
อืม
รีบมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ามาวันเดียวนะครับเดินครบทุกบูธเนี่ยจะ
ได้หมด
ค่ะ
รู้จักเอ็ม
ครับ
ไอ ทั้งตลาด
ได้หมดเลยฮะ
ค่ะ
ภายในวันเดียว
ภายในวันเดียวเลย คือผู้บริหารนี่ต้องเตรียมคำถามคำตอบไว้เยอะๆนะคะ
นั้นนอกจาก
เพราะว่านักลงทุนนี่มากันเยอะมาก
ใช่ฮะ จริงจริงจริง ซี อี โอ เขาเหล่านั้นเนี่ยมีคำตอบอยู่ในใจทุกทุกอย่างคือเป็นตัวอะไรที่เป็นตัวเองรู้แล้ว
ครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะตอบได้ทุกเมื่ออยู่แล้วฉะนั้นถามถูกคนนะฮะคนที่สูงที่สุดก็คือ
ค่ะ
ซี อี โอ ซึ่งสามารถที่จะตอบได้หมด
ค่ะ การเตรียมพร้อมของบริษัทจดทะเบียนที่จะมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ เอ่อจริงๆเอ่อ บริบริษัทที่อย่างที่พี่ประพันธ์บอกนะปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบบริษัท ตอนนี้ปีนี้เก้าสิบบริษัทนะฮะจริงๆเราเริ่มคุยตั้งแต่ต้นมกรานี่เราเริ่มคุยกันแล้ว
ค่ะ
นะเขาเหล่านั้นมีการเตรียมตัวแล้วว่าเอ่อกะเลยว่าช่วงระหว่างกลางปีนี้เนี่ยมีอะไรที่อยากจะมาพูดบ้าง มีอะไรที่อยากจะนำเสนอบ้าง
ครับ
นะฮะนะซึ่งข้อมูลต่างๆ เขาเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในตัว ซี อี โอ ครบ นะฮะก็สามารถที่จะตอบได้นะฮะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนั้นถ้าเราไปนอกจากว่าเราจะได้รู้เรื่องว่า
อืม
เอ็ม เอ ไอ บริษัทใน เอ็ม เอ ไอ เก้าสิบ บริษัททำอะไรบ้าง ผลประกอบการเป็นยังไงนะฮะหุ้นราคาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะมียิวขนาดไหน
ครับ
นะฮะบางคนก็เอาสินค้าไปโชว์ แล้วก็สุดท้ายก่อนจะกลับบ้านก็ซื้อสินค้ากลับได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ราคาพิเศษ
นะฮะ ราคาพิเศษนะฮะราคาพิเศษ
<laughs> งานงานนี้เหมือนเป็น Opp Day ย่อยๆเลยนะครับคือสามารถเข้าไปเดินถามโดยตรงกับทางซี
นะฮะ ถูกต้องถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
อี โอได้
นอกนอกจากผู้บริหารทั้ง
ครับ
เก้าสิบ บริษัทเนี่ยเรายังมีสัมมนาดีๆ
ครับ อืม
นะครับจากกูรูนะ
ค่ะ อย่างเช่น
อย่าง สำหรับกลุ่มที่สนใจเข้าจดทะเบียนนะครับช่วง
ครับ
ค่ะ
เช้าหลังพิธีเปิดเนี่ยเนื่องจากปีนี้เรามี สี่ แบงก์ใหญ่นะครับมีธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยมีไทยพาณิชย์นะครับและอะไรอันหนึ่งนะ
ครับ
เอ
กรุงเทพกสิก่รไทยไทยพาณิชย์
อ กรุงไทยอ่า
กรุงไทยนะฮะ
อา
กรุงไทยฮะ
ค่ะ
สี่แบงก์ใหญ่จะมาเล่ามุมมองและมุมมองในการทำธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน
ครับ
อ๋อ
นะนี่คือช่วงเช้า แล้วช่วงบ่ายเนี่ยเป็นเรื่องการเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนนะครับเรามีที่ปรึกษาทางการเงินมีเจ้าของบริษัทนะครับอย่าง
ค่ะ
คุณสุรเดชชอทวีนะครับมี
ครับ
แอล ดี ซี Dental ที่หมอวัฒนา
อืม
อ่า
มาพูดเรื่องการเตรียมตัวเข้าตลาด
ค่ะ
และมี ซี อี โอ ของ Price Waterhouse นะครับมาพูดเรื่องการเตรียมบัญชีเพราะฉะนั้นถ้ามาปุ๊บเนี่ยนะ
ค่ะ กำลังฮอตๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ผู้ประกอบการจะเห็นภาพเลยนะว่าจะเข้าตลาดต้องเตรียมตัวยังไง
ค่ะหลายๆค่ะ
นะอีกอีกกลุ่มหนึ่งฮะนักลงทุนนะครับเราก็มี
เป็นไงคะ
session ที่น่าสนใจนะครับเรามี
เช่น
Money Talk
อ๋อ
นะครับ
ของดรนิเวศ
เลือกคัดหุ้นเข้าพอร์ต
ครับ
ค่ะ
นะครับ เรามี หุ้นเด่นคู่พอร์ต วี ไอ พี
โอ
ค่ะ
นะครับจัดร่วมกับ
้
Maybank กิมเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับและอย่าง <coughs> มี Opportunity Day
อืม
ค่ะ
ห้า บริษัทนะครับอันนี้
อ๋อ
ค่ะ
คือในมุมของผู้ลงทุน
ค่ะ
เรายังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราดูแลก็คือกลุ่มพนักงานของบริษัทจดทะเบียนอย่างมุ่งพัฒนาหรือบริษัทอื่นเรา
ใช่
ค่ะ
มีเงินทองต้องวางแผน
อืม
นะครับ
อ่า
จัดให้อันนี้เป็นฉบับมั่งคั่งยกกำลังสอง
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่ พนักงานจะได้รู้ว่าจะต้องเตรียมบริหารเงินอะไรยังไง
ค่ะ
มีอีกสอง session ที่น่าสนใจ
น่าสนใจมาก
มีอีก session หนึ่งก็คือ
โอ้โฮ
คือ
เรื่องของ Innobis Matching Day นะ
ครับ
คืออะไรคะ
ครับ เราเป็นอย่างที่ผมเรียนว่า อนาคตเรามีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาอันนี้เราจะเป็น New Venture Showcase มีพวก Startup Company
อืม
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 มีพวก Social Enterprise เขาจะมา
ค่ะ
pitch ให้ฟังบริษัทหนึ่งมีประมาณสิบบริษัทบริษัทหนึ่งมีประมาณประมาณสิบห้านาทีในการที่จะเสนอไอเดีย
อ๋อ น่าสนใจมาก
และถ้าใครสนใจอาจจะลงทุนได้หรือมา partner ก็ได้อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งสำหรับอนาคตของ
ค่ะ
ใช่
ประเทศไทย
เพราะว่ากลุ่มของสตาร์ทอัพเขาก็
นะครับ
โอ้โฮ
ต้องการเงินทุนด้วยเช่น
ครับ
ใช่นะแล้วก็ซี
กัน นะคะสำ
อี โอ เหล่านี้ฮะ
ค่ะ
จากงานช่วงเช้าไปนั่งฟังตรงนั้นเผื่อจะเอาธุรกิจมาต่อยอดได้นะครับ
<chuckles> ครับ
ฟังแล้วนักลงทุนหูผึ่งเลยนะคะต้องถามคุณสุเมธว่า
โอ้โฮจริงๆเพราะเยอะมากนะครับ
จริงๆจริงๆครบฮะครบขบวนการนะสามร้อยหกสิบองศา
ครบเลยใช่ไหมคะ
มีอีกห้องหนึ่งพี่
ครบหมด
ค่ะ
ฮะ
ไอ พี โอ Roadshow
เออใช่ใช่
อ๋อ ไอ พี โอ Roadshow ด้วย
ครึ่งปีหลังที่จะมีไอ
ค่ะ
ที่กำลังจะเข้ามาใช่ไหมครับคุณประพันธ์
พีโอ ที่กำลังจะเข้านะจะมีประมาณ
ใช่
หก บริษัทมาเล่าเรื่องธุรกิจให้ฟัง
ใช่
ค่ะ คุณสุเมธทั้งงานจะเริ่มต้นเมื่อไหร่อะคะ เพราะหลายคนบอกว่า เอ้ย มันจะไปตรงกับวันที่ฉันลงทุนหรือ
เออ
วันวันนั้นเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่ง
เปล่า ค่ะ
ครับ
เราปีที่แล้วเราก็จัดวันเดียวกันนะฮะแล้วก็เราก็คิดว่าเราจะไม่เปลี่ยนวันเราจะจัดเป็นวันนี้
ค่ะ อ๋อเป็นวันหยุดด้วยใช่ไหมคะ
วันเดียวฮะ
ค่ะ
อ่ะก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่แบงก์ปิด
ค่ะ
นะฮะตลาดทรัพย์
ตลาดหุ้นก็ปิด
ตลาดก็ปิด
ก็ปิด
ค่ะ
ด้วย
นะครับ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนจะมีสมาธิในการดูงาน
นะฮะ ใช่
อ๋อ
ถูกต้อง แล้วก็เราก็คาดหวังว่าจะมีนักลงทุนรุ่นใหม่ที่เป็นหน้าใหม่เลยสมัครเล่นนะฮะไม่รู้ว่าจะลงทุนยังไง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เข้าไปในงานนี้เยอะจริงๆปีที่แล้วนี่เราได้เขาเหล่านั้นเยอะนะฮะ
มีมี มีโบรกเกอร์มาเปิดบูธเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มีโบรกเกอร์เปิดบูธด้วย
มีฮะมีมีหมด
ค่ะหาความรู้ได้เลยครบถ้วนที่นั่นที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะ
มี
วันที่หนึ่งกรกฎาคมสถานที่ค่ะ
เอ่อตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนเช้าเลยสิบโมง
สิบโมงเช้าถึงหก
ค่ะ
เช้าเนี่ยถึงหกโมงเย็น
โมงเย็นนะครับที่ศูนย์สิริกิติ์
ครับ
ที่ศูนย์สิริกิติ์ครับ
ค่ะ โอ้ยเดินทางง่ายมากนั่ง
ใช่ครับ
ครับ
รถไฟฟ้าไปถึงเลย
รถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
ใช่
นะคะวันนี้ต้องบอกว่าครบถ้วนมากสำหรับเรื่องราวของการลงทุนพลาดไม่ได้
ครับ
ครับ
เลยนะน้องก๊อฟเดี๋ยวเราสองคนก็ไปด้วยเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ถูกต้อง
หลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าหากว่าเดินทางไม่ได้นะ ติดตามการถ่ายทอดสดทาง Nation ที
ถูกต้องครับ
วี ด้วยนะ หรือว่าถ้าเกิด
เราจะไปถ่ายทอดสดงานวันนั้น
ใครไปได้นะ เรียนเชิญค่ะ โดยเฉพาะนักลงทุนนะคะ นั่งรถไฟฟ้าไปแป๊บเดียวถึงเลยนะคะนี่ต้องกราบขอบพระคุณคุณประพันธ์แล้วก็คุณสุเมธมากๆเลยนะคะ
สุเมธมากครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามคู่ชิงคู่แชมป์กันต่อครับ